ถ้าเราอยากเห็นตัวเองในอนาคต ให้เรามองตัวเองในปัจจุบัน สิ่งที่เราทำแต่ละอย่างในชีวิตประจำวันน่ะ จะเป็นตัวกำหนดชีวิตเรา ในอนาคต เช่น ถ้าวันหนึ่งเราทำแต่งาน งานนั้นก็ต้องมีตัวแปรอีกว่าผลตอบแทนมากหรือน้อย อันนี้คือกำหนดชีวิตคนเรา ดีไม่ดีผมไม่รู้ละ2ถ้าคุณกินเหล้าทั้งวันทั้งคืนคือว่าคุณกินสารเสพติดหรือทำตัวแบบไปเรื่อยๆในแต่ละวัน อันนี้ก็กำหนดชีวิตเราเหมือนกันนะ ให้มันแย่ลง ถูกต้องไหมแต่มันไม่มีถูกไม่มีผิดในสิ่งตรงนี้ สุดท้ายแล้วมันจะไปโยงกับว่าเราพอใจตรงไหนมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ ผมเนี่ยบ้าบอคอแตกทำงานอยู่อย่างนี้ กลับกันเนี่ยลูกน้องผมทำงานได้วันหนึ่ง400-500 สมมตินะ400-500 ตอนเย็นเขาก็กินเบียร์ ตื่นขึ้นมาก็มาทำงาน เย็นก็กินเบียร์ กินเบียร์ทุกวันนะครับ ก็มีความสุขดี ถามว่าเขาอยากเติบโตไหม ไม่อยากเติบโต เขาพอใจแล้ว เขา happy ตรงนี้แล้ว เอาคนอย่างนี้มีจริงๆนะ ถูกไหม จะให้โตไปทำไมอะครับ แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วอย่างนี้ถือว่ามีบุญนะ ถูกป่ะ คือไม่ต้องพยายามอะไรมากมาย ขอแค่ทำงานแล้วก็กลับบ้านไปกินเบียร์แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วอ่ะ มันอยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนอีก เอาจริงๆ เผลอๆลูกน้องผมยังมีความสุขมากกว่าผมเลยหมายความว่าเขาก็ทำงาน ได้ตังค์มาเขาก็ไปกินเบียร์ กินเบียร์เสร็จเขาก็เมา เขาก็นอน ตอนเมาก็มีความสุขใช่ไหมล่ะ เขาก็เมาเสร็จเขาก็มาทำงาน เนี่ยบางทีความสุขของคนเราเนี่ยอย่างนี้คือเป็น case study ได้ดีเลยนะว่าสุดท้ายแล้วความสุขของคนเราเนี่ยแม่งอยู่ตรงไหนกันแน่ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้คำตอบเลยว่าความสุขของคนเรามันอยู่ที่ไหนกันแน่เพราะว่าบางคนนั้นเขาก็พอใจในสิ่งที่เขาเป็นอยู่นึกออกไหมหรือว่าเรานึกถึงคนที่เสียสติคนหนึ่งก็ได้ที่ถอดเสื้อแล้วก็เฮฮามีความสุขยิ้มตลอดเวลาอย่างนั้นนะใช่ปะทุกคนหัวเราะเขานะหัวเราะเขาว่าเขาเป็นคนบ้าถูกต้องปะแต่ลึกๆแล้วอ่ะผมเชื่อว่าเขามีความสุขมากกว่าทุกคนอีกเขาคือคนหลุดพ้นเว้ยเขาคือคนมีบุญ get feel ปะเราพวกเราต่างหากที่นั่งทำงานกันงึงงงักงึงงักกันอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่คนที่หลุดพ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความสุขของเขาอันนี้คือไม่ได้ให้เป็นคนบ้านะแต่ให้ลองนึกดูดีๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีความสุขกับเราก็ได้นึกออกปะไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะๆเราเนี่ยก็มีความสุขได้อะไรอย่างนั้นนะมันก็จะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยคือมัน